ตอนนี้ยังมีคนดูที่มาดูช่องของ Level ไฟว์ แล้วยังไม่ได้กดติดตามถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของ Level ไฟว์ ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
อ่ะกลับมายังป่า เจ้าขาวจำได้ไหมนี่คือที่ที่พวกเรากับ Guardian มาผจญภัยด้วยกันเป็นครั้งแรกยังไงล่ะ เจ้าขาวเจ้าช่วยดมกลิ่นแล้วก็ตามหา Guardian ได้ไหมนะ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เององค์หญิง ยกเลิกคำเตือนแวมไพร์ไม่มีตัวปรากฏในป่าแคนเทอร์เบอรี่ต่อไปแล้วอันนี้ยังไง รักอันเร่าร้อน เพื่อนที่เหมือนข้าเปียบข้าจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปมันใช่เหรอมันใช่เพื่อนที่ไหนหรอ ไปเลยเจ้าขาวเออแม่งเจ้าขาวทำงานดีกว่าอีก อ๋อคือเราถ้าเราตีตัวไหนเจ้าขาวจะตีตัวนั้นเหรอ อืมฮิว เจ้าขาวตีตัวนี้นี่นี่ตัวนี้ ตีจอมเวทมันก่อน โอ้โหยึดแม่ฮิวทีถึงเกือบเต็ม เออ เฮ้ยอินเวอร์เดอร์ ไม่ใช่เอนเดเวอร์ อากาศดีจังถ้ามีเพื่อนให้ชวนไปปิ๊งด้วยล่ะก็ หวัดดีเพื่อนตัวเปียกเจ้าใจดีจังที่มาชวนข้าคุยกับคนหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างข้า เมื่อก่อนก็มีเพื่อนที่มาชวนข้าคุยในป่านี้จนกลายเป็นเพื่อนเฟซเบรกคนแรกของข้าแต่หลังจากนั้นข้าก็ไม่ได้เพิ่มใครอีกเลยเป็นจำนวนเพื่อนก็เลยมีแค่คนเดียวนะ ยังไงก็เถอะ ถ้าเข้าใกล้มากกว่านี้เจ้าอาจจะติดไฟก็ได้นะระวังด้วยล่ะแต่ได้ได้ได้ งั้นลองหน่อยละกัน อืม อยากรู้จัง Guardian Tales ทำเนื้อเรื่องให้คล้ายกับฮอนไคจะเป็นยังไง อย่าเลย เอออย่าเลย ไอ้เหี้ยนี้ไฟไม่ติดว่ะ เดี๋ยวเนื้อเรื่องมันจะแบบวกไปวนมามากเกินไปผมว่าฮอนไคนี่มันมันค่อนข้างไปไกลมากๆละ อ่ะเก็บตรงนี้ก่อน สรุปคือมีค่าแค่จุดประตูตรงนี้สินะ อืมอันนี้เป็นซอกเล็กๆอย่างเดียวไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ปะ ไม่น่าจะมีละ ไปเลยเจ้าขาว รอบนี้ไม่มีตัวฮิวเจ้าตีได้เต็มที่เลย ดูดิ เจ้าขาวแม่งยังเก่งกว่ามาเรียนอีกอะ ตีแบบไม่ยั้งมาเรียนนี่ กว่าจะยืน ยืนกว่าจะยิงแต่ละที เฮ้ย วิลาน่าก่อนจะขาหัก อัชชาใครเนี่ยสวัสดีนักผจญภัยตัวเปียก ข้าชื่อลาน่า Speed Queen แห่งเขตนี้ให้ของข้าน่ะ เรียกข้าว่า Lightning Counter Lightning Counter เหรอเท่จังเลย คัคคาอีเดส แล้วเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าฝึกซ้อมอยู่นะสิ เพราะมีคู่แข่งที่สูสีกับ Lightning Counter ผู้นี้อยู่ ถ้าจะประจันฝีมือกับคู่แข่งของแบบอ่าคู่แข่งแบบนั้นน่ะข้าต้องฝึกซ้อมอย่างไม่หยุดพักถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นหน้าเลยก็เถอะ นักผจญภัยตัวเปียกเจ้าเคยเห็น Guardian ว่องไวอยู่แถวนี้บ้างไหม ใช่ใช่เลเวลห้าหรือเปล่า Guardian ผู้ว่องไวและหน้าโง่ ทำไมเจ้าหญิงด่ากูเฉยเลยวะ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ที่ไหน งั้นเหรอหรือว่ากำลังจะแอบไปฝึกซ้อมพิเศษอยู่คนเดียวนะ นี่แหละตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะฝึกหนักขึ้นเป็นสองเท่า ถ้าเจอเอ่อถ้าเจ้าเจอเลเวลห้าฝากบอกด้วยนะว่าครั้งต่อไปนะข้าจะวิ่งเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าเอาชนะให้ได้ เพราะสายฟ้าแห่งแคนเทอร์เบอรี่นะ ไม่มีวันหยุดนิ่ง ให้อย่าบอกนะว่าใด อันนี้คือจะเป็นจุดที่ลาน่าสูญเสียขาไป อืมขาใจด้านซ้ายว่ะ ไอ้พวกแพนด้าคลั่ง เอ๊ะ เจ้า เจ้าเปียกค่าตัวแพงนี่นะ อะไรเนี่ยนี่เจ้าไปไหนมาคนเดียวอีกแล้วเหรอ Guardian ออดหัดนั่นมันทิ้งเจ้าไปแล้วสินะ เจ้าเปียกเดี๋ยวก็โดนจับอีกแน่ นี่เลยพูดกันอย่างนี้น้องจะร้องกันนะดูด้วยดิ แต่นี่แพนด้าถ้าพวกเราจับเจ้าเปียกนี่ไปตอนนี้ก็คงไม่มีคนมาขวางแล้วสินะ วิ่งจนขาหัก จริงเหรอวิ่งจนขาหักเหรอแต่นี่จับเจ้าเปียก เลเวลห้า ไม่มีเลเวลห้าหายไปไหนก็ไม่รู้ ร้องให้ทำไมเนี่ย นี่เจ้าอยู่คนเดียวจริงๆเหรอ แต่นี่ไม่ได้จะจับจริงๆซะหน่อย แม้เจ้านั่นคงหายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาน่ะ ไม่ต้องกังวลไป เออเออยังไงดีวะ พวกเราจะช่วยหาเอง พวกเราจะช่วยหางั้นเหรอ จริงเหรอ คือทำไมแพนด้าข้างแม่งอยู่อยู่อยู่ดีๆแบบ คือเห็นเห็นเจ้าหญิงจะร้องก็เลยแบบ กลับตัวกลับใจอย่างนั้นเหรอนี่มันพลังของเจ้าหญิงชัดๆขอบใจมากนะทุกคน ไปไหนคนเดียวแบบนี้ จะไม่โดนใครจับเข้าจริงๆหรอ แต่นี่เป็นห่วงเจ้าเปียกจัง Guardian ออดหันนั้นมัวทำอะไรอยู่ถึงได้ทิ้งเจ้าเปียกคนนี้ไว้คนเดียว ตอนนั้นมึงยังกำลังจะจับกูอยู่เลยวันนี้ทำไมเป็นคนดีซะได้เนี่ยพวกเปรต เข้ามาดูในถ้ำสิ อ้าวถ้ำที่คุ้นเคย แล้วก็มี puzzle ที่ไม่คุ้นเคย อืม อาจจะเอาคอฟไฟอันนั้นออกมาสินะ อ่ะเรียบร้อย แตกเร็ดเอาไหม อ่า ดันนี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ ก่อนอีกทีหนึ่ง อ่า อ่ะขึ้นดูแล้วกัน อ่ะขึ้นไป อืม ถ้าเราดันลงล่างก็จะปิด ถ้าเราดันบล็อกนั้นไปขวาก็จะปิด เอาไงดีว่า ขนาดไปยมโลกเนื้อเรื่องรองยังมีรุ่นบรรพบุรุษมาหลอกหลอนให้พายเรือแข่งอีกจริงเหรอ พี่คิดว่าตัวอะไรตัวละครอะไรเท่สุดเหรอครับคิดว่าตัวละครอะไรเท่สุดเหรอ อืมผมก็บอกไม่ถูกว่าตัวละครอะไรเท่สุด อ่ะงั้นดันลงนี่แล้วกันไป แม่งเอ้ยจุดไฟไม่ได้ด้วย อ่ะงั้นดันไปนี่ไปขึ้นบนหนึ่งที ขวา นี่ไง น่าจะประมาณนี้ปะ เออ คิดตั้งนานในคอแลบก็เจอนะนางตอนเด็กกับแม่ท้าแข็งใช่ครับตอนนั้นเจออยู่แต่ว่าตอนนั้นที่ที่คือมันที่มันเจออ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวก่อน ก่อนที่เจ้าหญิงจะโตในระดับนี้คือตอนนั้นเจ้าหญิงยังทารกอยู่เลยอ่ะ ตอนนั้นแบบบ๊อบยังเป็นทหารฝึกหัดอยู่เลยอ่ะ เออ บ๊อบแม่ยังเป็นทหารฝึกหัดอยู่เลย มันเรื่องราวก่อนจะเกิดขึ้นนานมาก อ่ะขึ้นมาเอ๊ะ อ๋อขึ้นมาตรงนี้ ตรง อ่าตรงโรงแรมเก่า แซบสุดก็พายเรือนี่แหละยังไม่ลองนะผมยังไม่ได้เล่นเลยพายเรือ มันอยู่ที่เวอร์ไหนอะพายเรือ อ่ะตรงนี้มีรู เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย อ่ะยี่สิบเจ็ดอันละ ไปเลยไอ้ขาว ไอ้เจ้าขาวฆ่ามัน เจ้าขาวฆ่ามัน เนื้อเรื่องของ ตัวยมทูตอ๋อก็คือเป็นเนื้อเรื่องรองใช่ไหมครับเออเนื้อเรื่องรองผมยังแทบจะไม่ได้เล่นเลย เออเออใช่ใช่พูดถึงเนื้อเรื่องรองเนี่ย ไอ ดี นี้ต้องบอกว่า ไอ ดี นี้อ่ะยังไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องรองสัก อันเลยยกเว้นอันที่มันเป็น collab ล่าสุด นะแต่ถ้าเป็นเคยเป็น ไอ ดี เก่าที่ผมลืม ไอ ดี ไปแล้วอ่ะเคยเล่นอยู่สองอันก็คือเนื้อเรื่องของมารีน่าไม่ใช่สองอันอีกสามอัน เออเนื้อเรื่องมารีน่าเนื้อเรื่องยูจินแล้วก็เนื้อเรื่องของนาริสามอันที่เหลือก็ยังไม่ได้เล่นเหมือนกัน เคยเล่นอีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็น อ่าคาเฟ่ของซักคิบัสละมั้ง ที่นี่ก็ไม่มีเลเวลห้าอย่างนั้นเหรอ กลับกันเถอะกลับปราสาทลอยฟ้า อืม เอ้าปราสาทลอยฟ้า ปราสาทลอยฟ้า เกิดเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันตัดจบแบบนี้วะ คือ โซนข้างล่างเราก็ยังเก็บไม่หมดเลย หรือว่าเราจะล่วงลงข้างล่างอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้ เราอาจจะล่วงลงข้างล่างอีกรอบหนึ่งไหมเพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เข้าไปเก็บเลย มันมีอยู่สองอัน อืมตรงนี้มีทางเข้าไป หนึ่งสองอันมีสองอัน ผ่านในเรื่องรองแล้วเจอ challenge นี่ปวดหัวกว่า ทั้งยิงยานทั้งอะไรต่ออะไรไม่รู้ <laughs> ตัดจบอ๋อคือมันจะตัดจบเลยใช่ปะ ตรงนี้เขากำลังตีกับ invader อยู่ ลอเรน เจ้าหญิงไปอยู่ที่ไหนมาข้าตามหาตั้งนานเนี่ย จู่ๆเจ้าพวก invader ก็บุกเข้ามาแล้วเจ้าหญิงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หนังเหนียวตายยากเหมือนแมลงสาบจริงๆ เร็วเข้ารีบไปยังสถานที่ปลอดภัยซะ ข้าคนเดียวเหรอและแล้วลอเรนจะทำยังไงโอ้ยหนวกหูจริง เอาเวลาเป็นห่วงข้ารีบวิ่งไปเถอะนะ อืม ยังอ่ะลอเรน ยังไม่อยากวิ่งไปตอนนี้ขอข้าสำรวจก่อนได้ปะ ตรงนี้สินะที่เราเคยขุดคิ้วแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้ Guardian ในอนาคต โรงแรมอ่ะโรงแรมเข้าไม่ได้ด้วยวะ อ่าตรงนี้ก็ก็ต้องหลบสินะตีได้ปะตีไม่ได้ด้วย อืม เอ้า รีบไปเลย อ่า เช็คมุมกล้องหน่อย เก็บได้กันหนึ่งอันสุดท้ายละ เดี๋ยวมันจะเหลืออยู่สองอันสินะ เอ๊ะ อ๋อ นี่มันเหล่าพวกโนม โนมก็ออกจากตรงนั้นแล้ว เอ้า ดูเพื่อนๆข้างหน้าและข้างหลังให้ดีแล้วก็ตามข้ามา เจ้าหนู เจ้าหนู นี่เจ้าตัวโตขึ้นขนาดนี้เพราะไม่เลือกกินแล้วใช่ไหม อ้าว บิ๊กแจ็ค ทุกคนไปยังรูตรงโน้น มันอันตรายนะ ทำไมเจ้าถึงหนีมาคนเดียวล่ะ บิ๊กแจ็ค ข้าไม่รู้เลยว่าต้องไปที่ไหน ข้าคงหลงทางแล้วล่ะ เจ้าหนูไม่ต้องกังวล ข้าอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ข้าจะบอกแล้วใช่ไหมว่าเมื่อไหร่ที่เจ้าหลงทางน่ะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง ผมแม่งบิ๊กแจ็คแข็งแข็งแรงมาก สุดยอด อ่ะ ไป อย่าบอกนะว่าบิ๊กแจ็คมึงแตก อ่ะ ดันไป เฮ้ย นึกถึงวันเก่าๆเลยนะว่าไหม นั่นน่ะสิ อ้าว แล้วบิ๊กแจ็คไม่ได้มากับเราด้วยเหรอ <laughs> จะไปไหนล่ะเจ้าหนู เอาวิ่งดิเอ รออะไรอ่ะ ชึบ ก้อนหินวะ ห้ามรังแกเจ้าหนูนะ โถ่เว้ยกิกะนะ เอื้อ ไม่นะ ไม่นะ ไม่ ไม่ ศูนย์ damage เจ้าปีศาจข้าจะ บิ๊ก บิ๊กแจ็ค แตกไปอีกหนึ่ง ไม่ <sighs> ไม่ต้องร้องนะเจ้าหนู เพราะข้าจะส่งเจ้าตามไปอยู่ด้วยเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าหญิงเป็นอะไรไหม บิ๊กแจ็คนะ ถึงข้าจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ท่านต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อน ลอเรนนี่คือยังไม่เคยรู้ถึงตัวตนของพวกนี้เลยสินะ ตั้งสติหน่อยสิ บิ๊ก บิ๊กแจ็คนะ เร็วเข้าไม่มีเวลาแล้วนะ โอ้โห สุดท้ายก็เหลือแค่สองอันนั้นจริงๆว่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ เจ้าหญิง ไม่ได้บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ลอเรนบอกว่าท่านไม่ได้กลับมาสักพักแล้ว เอวาทุกอย่างยังโอเคหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล ปราสาทลอยฟ้าน่ะมีข้าและเหล่าแชมเปี้ยนคอยปกป้องอยู่ ท่านไปยังที่หลบภัยใต้ดินชั่วคราวนะ อันนี้คือเหล่าคนแตกกับคนไม่แตกมารวมตัวกันสินะ แต่ทุกคนกำลังต่อสู้เพื่อปกป้อง อ้าว เอวาข้าอยากจับอาวุธจริงๆแล้ว เจ้าหญิง ถ้า Guardian กลับมา ข้าก็จะร่วมต่อสู้เคียงข้างเขา ถึงตอนนั้นข้าจะถามเขาด้วยรอยยิ้ม ว่าข้าเก่งมากใช่ไหมล่ะ เพราะข้าเชื่อว่าเขาจะต้องกลับมา อันนี้คือความในใจจริงๆที่เจ้าหญิงอยากจะพูดกับ Guardian ตอนที่เขาไปเจอเราในอนาคตสินะ เหลืออีกห้าคน หวังว่าคงจะไม่ใช่ต่างชาตินะ อ่านี่ไง อ่าโอเค จบละ ไป เคลียร์ เก็บครบ